หากคุณกำลังประสบปัญหา อยากแต่งบ้านแต่ไม่รู้ว่าจะเลือกสไตล์ไหนให้เหมาะกับตัวเอง MW Design ขอนำเสนอ สี่ สไตล์ยอดฮิตที่เป็นที่นิยมของกลุ่มลูกค้าในปัจจุบัน เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจในการแต่งบ้าน โดยในสไตล์แรกคือสไตล์ Modern Luxury หนึ่งในรูปแบบของการตกแต่งบ้านที่เป็นที่นิยมที่สุด ซึ่งการตกแต่งจะเน้นไปที่ความหรูหราและทันสมัย โดยการใช้วัสดุที่มันวาวเปล่งประกายเป็นส่วนประกอบหลัก และการใช้วัสดุลายหินอ่อนเพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวบ้าน ในส่วนของสไตล์ที่ สอง คือสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกบนความหรูหราที่แฝงไปด้วยความเรียบง่าย แบบบ้านสไตล์ยุโรป โดยในการตกแต่งจะเน้นไปในเรื่องของการคุมโทนสีที่เรียบง่ายดูสบายตา ประกอบกับการใช้คิ้วบัวตกแต่งเพิ่มความวินเทจให้กับตัวบ้านสำหรับสไตล์ที่ สาม คือสไตล์มูจิหรือ Minimal Japanese เป็นการแต่งบ้านที่เรียบง่าย และแฝงกลิ่นอายของบ้านสไตล์ญี่ปุ่น รูปแบบของการตกแต่งจะเน้นไปในเรื่องของดีไซน์ที่เรียบง่าย ในโทนสี earth tone ผสมผสานกับการใช้วัสดุลายไม้ ช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับบ้านได้อย่างสมบูรณ์แบบ และสุดท้ายกับสไตล์ Modern Contemporary หรือสไตล์ร่วมสมัย รูปแบบของการตกแต่งจะเน้นไปในเรื่องของดีไซน์ที่ทันสมัย เรียบง่ายและเน้นการใช้งานเป็นหลัก กับการตกแต่งโทนสี dark tone ทำให้บ้านนั้นดูทันสมัยและดูไม่น่าเบื่ออีกด้วย และทั้งหมดนี้คือ สี่ สไตล์ยอดฮิตในการแต่งบ้าน ที่จะช่วยเป็นแนวทางในการตัดสินใจของทุกท่าน หรือหากสนใจอยากตกแต่งบ้านสามารถทักมาสอบถามได้ที่ ปรึกษาฟรีไม่มีค่าบริการครับ